แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น หก รอง สอง ครับผมตัวเน้น หกสี่ กับ สองศูนย์ นะครับ เด่น หก รอง สอง เน้น หกสี่ กับ สองศูนย์ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับผม ไอแล้วก็เจ็บคออยู่นะครับผม อาจ <coughs> อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี <coughs> วันนี้ได้เด่นหกครับผม เด่นหกรองเป็นสองนะครับ เด่นหกรองสองครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้แปดหกสี่ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมเก้าสองศูนย์ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาแปดหกศูนย์ครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็เก้าสองศูนย์ครับผม สามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับผมเด่นหกรองสองเด่นรองรวมกันหกสองนะครับ เด่นหกครับผมเด่นสามตัวแปดหกสี่ครับ ตัดสองตัวเด่นได้หกสี่ครับผม หกสี่กับหกแปดนะครับ ต่อไปเป็นรองสองครับผมรองสองรองสามตัวเก้าสองศูนย์ครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้สองศูนย์ครับ สองศูนย์กับสองเก้านะครับผม ตัวกันครับผม ตัวกันวันนี้จากชุดเด่นครับผมแปดสี่ครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผมเก้าศูนย์ครับ วันนี้รองเป็นสองนะครับผมรองเป็นสองก็จะมีเลขเบิ้ลมาด้วยครับ <coughs> ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสองตัวเด่นมีหกสองครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นหกหกนะครับผม สองตัวรองมีสองสองอ่าสองศูนย์ครับผม เลขเบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ครับผม สองตัวรองมีสองเก้านะครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าด้วยครับ ก็ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นหกรองสองครับผม เด่นสามตัวแปดหกสี่ รองสามตัวเก้าสองศูนย์ครับผม เด่นหกรองสองนะครับเด่นสามตัวแปดหกสี่ รองสามตัวเก้าสองศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับผมหกสองหกสี่หกแปด รองสองตัวสองศูนย์สองเก้าตัวกันเป็นแปดสี่กับเก้าศูนย์ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหกหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าครับ เด่นสองตัวนะครับผมหกสองหกสี่หกแปด รองสองตัวสองศูนย์สองเก้า ตัวกันเป็นแปดสี่กับเก้าศูนย์ครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหกหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหกรองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นหกรองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกสี่ครับผม หกสี่กับสองศูนย์นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกสี่กับสองศูนย์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ